ฮือฮาคลิปนายพลศรีกากีเล่นจำจี้ตำรวจชั้นประทวนสาวหน้าห้องถูกแพร่ในอินเทอร์เน็ตระบุนายตำรวจในคลิปฉาวเป็นถึงผู้บังคับการจังหวัดตาก คลิปดังกล่าวซึ่งมีลักษณะคล้ายภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นภาพผู้บังคับการจังหวัดตากได้เรียกตำรวจชั้นประทวนหญิงหน้าห้องเข้ามาในห้องทำงานก่อนที่จะมีการกอดจูบจากนั้นทั้งคู่ได้เข้าไปในห้องน้ำภายในห้องทำงานก่อนกลับออกมาในสภาพที่พลตำรวจตรีคนดังกล่าวไม่สวมเสื้อนอกปมปัญหามีอยู่ว่าการกระทำของนายตำรวจคนดังกล่าวมีความเหมาะสมหรือไม่และทำไมถึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น
อาจารย์ครับมันทำไมเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอาจารย์พิเคราะห์หน่อย
ถ้าดูรูปการทั้งหมดแล้วเนี่ย
อืม
ผมคิดว่า ไม่ใช่ข่มขืนใจผู้หญิง
ทำไมครับ
ผมดูแล้วผู้หญิงตอบสนองค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงสมัครใจ
<laughs> อ๋อ
ผู้หญิงก็มีการกอดรัดด้านหลัง ของผู้ชายด้วย ขณะที่ผู้ชายเข้าประตูมาผู้หญิงเข้าประตูมาถึงก็ ทันทีทันใดเลย
อ๋อ
ไม่มีการโอ้โลมปฏิโลมไม่มีการค่อยจับมือถือแขนทีละนิดทีละหน่อยแต่มาถึงฟึบ
อ๋อ อ๋อ
แล้วฟึบไม่ใช่ฟึบฝ่ายเดียวมันฟึบสองฝ่ายด้วย
ครับ อ๋อ
ตกลงมันก็บอกว่าเป็นการ ไม่ได้ข่มขืนใจ
อืม
แต่สมัครใจและน่าจะวิเคราะห์ได้ว่าเป็นคู่เคย ขา
เอ่อ ช้างเคยค้าม้าเคยขี่
ไม่ใช่คู่เคยขา
อ๋อ
ม้าเคยขี่ <laughs> ใช่ไหมครับ
<laughs> มันจะเป็นเรื่องเจ้านายนี่แสดงอำนาจกับลูกน้องจนลูกน้องต้องจำยอมหรือเปล่าอาจารย์
อันนั้นอาจจะเป็นในอดีต
อือฮึ
ไม่สามารถจะตอบได้ว่าครั้งนี้มันไม่ใช่เป็นการแสดงอำนาจเพราะลูกน้องก็ดูจะรู้เห็นเป็นใจ
อะ
พอใจกันพอสมควร
เหรอฮะ
เจ้านายมีการไปเปิดม่านดูด้วย
อ่า
ว่าจะมีคนเห็นไหมและขณะเดียวกันเมื่อลูกน้องเข้ามา ก็ปฏิบัติ พอปฏิบัติเสร็จ
อืม
เข้าไปในห้องน้ำเสร็จยังมีการมาแต่งตัวจัดผมจัดเผ้าอีกนะถ้าดูกันคลิปกันเต็มๆเลยนะครับ
เอ่อ เอ๊ะอาจารย์การกระทำที่ลูกน้องโผล่เข้ามาอย่างนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะทำตัวที่จะไต่เต้าไปทางตำแหน่งหน้าที่อะไรหรือเปล่า
เป็นไปได้ว่าลูกน้องที่รู้เห็นเป็นใจอาจจะต้องการใช้เต้าไต่ก็ได้
อันนั้น <laughs> เออ
ไม่ใช่ไต่เต้าแต่ใช้เต้าไต่
โอ
ก็เป็นไปได้
้ อือฮึ
หรือไม่อย่างนั้นผู้ชายก็ใช้อำนาจเคยใช้อำนาจในอดีต
อืม
แล้วในที่สุดเอาวะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เกิดความพึงพอใจ
อ๋อ
ตกลงมันก็เป็นไปได้ทั้งคู่
อาจารย์เท่าที่ผมดูนี่ สถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ราชการ เป็นห้องทำงานแล้วก็ยังมีชุดข้าราชการเนี่ยอยู่อย่างเต็มๆทั้งคู่เลยอาจารย์
แต่งชุดราชการตำรวจทั้งคู่
ผมว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันน่าจะมีความเกรงอกเกรงใจในชุดข้าราชการของตัวเองบ้าง ชุดนายพลบ้าง เต็มๆเลยอาจารย์บางทีเนี่ยจะกินเหล้าเมายาเนี่ยถ้าเป็นตำรวจเนี่ยเขายังต้องถอดชุดออกนะอาจารย์ แค่ขนาดกินเหล้า ยังมีความละอายต่อชุดเครื่องแบบของตัวเอง นี่ยิ่งกว่ากินเหล้าอีกนี่มันเมาตัณหา บ้ากามอ่ะ
ตกลงเมื่อกี้ดูในรูปให้ดีมีหิ้งพระด้วย
อ๋อ
ตกลงมีพระเนี่ยปกติ รูปพระพุทธรูปเนี่ยเป็นเครื่องเตือนสติใช่ไหม
อ๋อ
การที่เขาตั้งในห้องทำงานนิยมกันไม่ใช่เพียงแค่เอามาเป็นเครื่องประดับ
ใช่
แต่มีไว้เพื่อที่จะเป็นเครื่องสัญลักษณ์ในการเตือนใจเรา
ให้มีหิริ ให้มีโอตตัปปะ มีความละอายมีความเกรงกลัวต่อบาปมีพระพุทธรูปอยู่ เหมือนเป็นธรรมที่จะน้อมนำสั่งสอนจิตใจเรา คนเราเนี่ยอาจารย์เนี่ยครับ ถ้าหักห้ามใจเนี่ยไม่ได้ คือกิเลสตัณหาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนมันมี แต่ที่มันไม่ปรากฏออกมาเนี่ยเพราะรู้จักหักห้ามและกดมันไว้ได้
ก็หมายความว่าคุมกำหนัดให้ได้
คุมกำหนัดได้ ถ้าเราไม่สามารถคุมกำหนัดได้เนี่ยเขาเรียกว่าไอ้บ้ากามนะครับอาจารย์
โอ้
ผมขอถามอาจารย์ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ เรื่องอย่างนี้เนี่ย ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้บังคับบัญชาหรือฝ่ายชายฝ่ายหญิงเนี่ยควรจะหักห้ามใจฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดควรจะต้อง เป็นผู้ที่ ไม่กระทำ หรือเบรกกันไว้เนี่ยฝ่ายใดครับ
ผมว่ามันทั้งสองฝ่ายนะผู้ชายในฐานะผู้บังคับบัญชาจะต้อง แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ สมภารไม่กินไก่วัด
อ๋อ
เบรกตัวเองได้จะทำให้ลูกน้องคนอื่นๆเนี่ยเขาเชื่อถือ แต่ถ้าหากผู้ใหญ่ไม่ทำ ผู้น้อยทั้งหลายก็นินทากันให้แซดหมด อย่างกรณีนี้อาจารย์ก็ได้ยินมาใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ว่าเขาก็นินทากันแซดว่าไอ้เสือนี่ไม่ใช่คนนี้คนเดียว
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ยังมีคนอื่นลูกเมียคนอื่นก็มีใช่ไหม
อ่า เออ ใช่ที่สำคัญที่สุดผมว่ากฎกพเนี่ยเขาออกมา5 ข้อ มองดูแล้วเนี่ยอาจารย์ครับ ตำรวจผู้บังคับบัญชาคนนี้เนี่ยทำผิดกฎกพเนี่ย5 ข้อทุกประการเลยครับอาจารย์
ที่เขาบอกว่าห้ามกอดจูบลูบคลำ
เต็มเต็มเลยนี่ไม่ใช่คลำธรรมดาทั้งล้วงทั้งควักเลยนะครับอาจารย์
ห้าม
เกินกว่ากฎกพอีก
แล้วเขาบอกว่าห้ามกระทำด้วยอากัปกิริยาส่อไปในทางเพศ
ครับนี่ไม่ได้ส่อไปในทางเพศเลยครับใส่เต็มเต็มเลยครับอาจารย์
โอ้หรือแสดงการสื่อสารว่าส่อไปในทางเพศก็ห้าม
นะฮะ
แสดงพฤติกรรมอื่นๆก็ห้าม
นะฮะทั้งจับจ้องมองอวัยวะต่างๆทั้งหมดทั้งส่วนใดเนี่ยก็ถือว่าผิดกฎกพ นะครับ
แต่ดูทั้งหมดแล้วเนี่ย ผมต้องเถียงอาจารย์ผมว่าเขาไม่ผิดกฎกพ
ผิดอาจารย์ไม่ผิดได้ยังไงเนี่ย
ก็กพเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าไม่สมัครใจ แต่เที่ยวนี้ผู้หญิงก็สมัครใจ ผู้บังคับบัญชาก็สมัครใจทั้งสองฝ่ายสมัครใจทั้งคู่อาจารย์จะว่ายังไง
โอ้อ๋อ
แต่มันผิดตรงที่ไปใช้สถานที่ใช้เวลาในการทำราชการ
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
แต่อีกอันหนึ่งกฎกพนี่เขาก็ใช้กับข้าราชการพลเรือน นี่เขาเป็นข้าราชการตำรวจครับ
ใช่
กฎกพก็เลยไม่สามารถจะใช้อะไรได้ครับอาจารย์ครับ
ครับ
อันนั้นต้องไปเป็นเรื่องของวินัยของตำรวจเสียแล้วครับ
ซึ่งผมก็เชื่อว่าวินัยของตำรวจเขาก็มีคล้ายๆกับกพเหมือนกัน
ครับ
แต่ขณะเดียวกันอาจารย์ว่าสองคนนี้ต้องไปขอนิรโทษกรรมไหม
ทำไมอาจารย์ถามคำถามนี้
อ้าวก็ตอนนี้มันฮิตนะเรื่องนิรโทษกรรมอะ
จะไปขอนิรโทษกรรมกับใครอ่ะอาจารย์
ก็คนหนึ่งไปขอนิรโทษกรรมจากผัว อีกคนหนึ่งไปขอนิรโทษกรรมจากเมีย
อ๋อ เขาทำความผิดอะไรอ่ะไอ้นิรโทษกรรมเนี่ยมันเป็นเพื่อพวกคดีอาญาก่อการร้ายอะไรแล้วนี่มันไม่เกี่ยวอาจารย์
อันนี้ก็โดนคดีเนี่ยจะถูกข้อกล่าวหาได้
ใครครับตำรวจหญิงจะโดนอะไรครับอาจารย์
ตำรวจหญิงน่าจะโดนคดีอมของหลวง
ฮะ
อ้าว แล้วตำรวจชายล่ะ
โอ้ น่าจะโดนคดียิ่งเป็นตำรวจนี่ ยัดของกลาง
โอ้ ทั้งคู่ เลยต้องนิรโทษกรรมเห็นไหมล่ะแม่
แม่อาจารย์เข้าใจทันสมัยนะเอาละมีบางคนเขากล่าวหาว่าไอ้คนปล่อยคลิปเนี่ย กลั่นแกล้งหรือต้องการปกป้องสถาบันตำรวจกันแน่อาจารย์มองยังไงครับประเด็นนี้
น่าจะปกป้องตำรวจมั้ง
นะฮะ ผมในทัศนะนี่เท่าที่มองเนี่ยไม่น่าจะเป็นการกลั่นแกล้ง เขาจงใจทำเต็มๆเลย
จงใจทำเต็มๆ
จงใจเต็มๆเลยต้องการจะปกป้องสถานที่ทำงาน เพราะไม่ต้องการให้สถานที่ทำงานเนี่ย เป็นซ่องหรือเป็นโรงแรมม่านรูด
อ๋อ
อันนี้เป็นการปกป้อง
จึงเอาคลิปวิดีโอออกมาแฉ
แฉเลยนะครับวันนี้ไม่ใช่ซ่องนะ <laughs> จากกรณีที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยอาจารย์อยากจะคลายปมหรืออยากจะคิดว่ามันน่าจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจอะไรกับใครได้บ้าง
ผมคิดว่าคนที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการเนี่ยอาจจะต้องมีการยับยั้งชั่งใจ แล้วก็ฉุกคิดขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือว่า ตำรวจเนี่ยเวลาเกิดเหตุขึ้นมาทีไรเนี่ยมักจะบอกว่า CCTV หรือกล้องสำหรับบันทึกเนี่ยมันมักจะเสีย
จริงนะเวลาจะจับคนร้ายทีไรกล้องเสียทุกที
นะแต่พอเวลาตำรวจเนี่ยเขาจะดักถ่ายตำรวจด้วยกันเองเนี่ยมันไม่เสียเลย
มันชัดแจ๋วเลยนะ
แล้วมันมีถึงสองกล้องด้วยดูมุมกล้องให้ดีนะ นั่นนะครับมันก็ได้ แง่คิดอยู่อย่างหนึ่งว่าบางทีตำรวจก็อาจจะต้องการพัฒนาตำรวจให้ดีขึ้น ไม่อยากจะเห็นการเสื่อมเสียอย่างที่อาจารย์พูด
ครับ
และน่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้ข้าราชการที่อื่นต้องดูตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ดูเป็นแบบอย่างเพื่อที่จะทำให้เราช่วยกันพัฒนาอย่าได้ใช้อำนาจในการล่วงเกินผู้หญิงหรือว่าถ้าจะ ตกล่องปล่องชิ้นสมัครใจกันเนี่ยก็ไม่ควรจะทำในที่ทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่อย่างนั้นเขาก็จะมองกันว่าเฮ้ย หญิงมันก็ร้ายชายมันก็เลว ครับ